สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆครับ มื้อนี้ก็นะครับสิมาเฮ็ดเมนูนะครับ ผัดหยังเกาะบ่รู้จักชื่อเดะนี่
ผัดกุ้งใส่สตอ
ผัดกุ้งใส่สตอครับ นี่ครับ กุ้งแม่ปอกไว้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ กับสตอครับ มื้อนี้เมนูอาหารใต้จักหน่อย
ใส่อยู่แต่ว่าเฮ็ดพื้นบ้านเฮา
เนาะ สูตรอีสานบ่นี่ อันนี้ก็ผัดหยังวะ สิบอกว่าหยังวะ
ผัดผักคะน้า
ผัดผักคะน้าครับ มันหลงสตอเมื่อกี้เด้
คะน้าหมูกรอบเป็นตัว
บ่หมูกรอบเด้อ หมู
บ่กรอบ หมูซีนนี่แหละ
ใส่เบิดโลดแล้วเนาะ
จักแล้ว
มันหลายกว่าสตอเด้ล่ะ
กุ้งท่วมสตอแล้ว แล้วรุ่นนี้
เอาซั่นน่ะ
แม่เลาเอาไปแกะกินกับตำบักหุ่งเบิดนี่จากก่อนครับ เกือบบ่ได้ผัดครับ อื้อหือ หอมหินๆเลย
หอมกระเทียมเจียว
แม่นบ่ อยู่ไสล่ะน้องแพนด้า
กินแล้ว
น้องแพนด้ามีความผิดล่ะ นั่งจอรอเลย
อยู่กับป๊าป๊า
น้องแพนด้าถืกหนังสติ๊ก มึนหลาย ครับ ใส่น้ำซอสหอยหรือซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว
ใส่ซีอิ๊วขาวครับ บ่รู้ว่าโซนทางภาคใต้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับ แต่ว่าแม่เลาเฮ็ดจั่งซี้
เฮ็ดตามถนัดแม่แหละเนาะ
บ่ โอ้ สูตรแม่ครับ กินได้บ่ได้จั่งว่ากัน บุญเด้
โอ้
โอ้ย ระดับฝีมือแม่แล้ว บ่ต้องห่วงครับ บ่แซ่บก็บันดุงพู้นละ
ว่าอยู่
นั่น ยังมาว่ามาว่าอยู่
โอ้ย กินบ่เนาะ
แต่ว่ามาว่าอยู่เนาะ เติมน้ำตาลเล็กน้อยครับ มันหดจนกุ้ง
อืม แล้วเท่านี้แหละพอดี
สตอนี่จั่งเอาโรยทีหลังบ่
อืม สีสันงามขนาดเลย
นี่ครับ ต้องเอาอิหยังมาโรยหน้าบ่นี่
เด้มันก็โรยเลยเด้นี่
บ่ อันนี้ไว้เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาเดะเนาะ
มันบ่สด
แพนด้า กินข้าวบ่แพนด้า
นี่มันโดดกอดเด้อ นี่มันโดดกอดแม่อีกเนี่ย
แพนด้า
แพนด้า
มานี่มานี่มานี่เร็ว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 
แพนด้าแพนด้า
เห็นเป็ดบ่ได้เดะมัน เผลอบ่ได้เดะ นั่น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  เดี๋ยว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 
หอมเดียว
หอมหอม สิได้กินแต่สตอนี่ล่ะ กุ้งกินบ่ได้ เลี้ยงลูกจั่งใดบุ แพ้อาหารทะเล ว่าบ่าวบอลว่าซั้นครับ บ่าวบอลนี่กินปลาหมึกบ่ได้ครับ กินกุ้งได้ ผมนี่กินกุ้งบ่ได้ กินปลาหมึกได้ หมายความว่าจั่งใดบุ
โอ้ปลาติดตัวจริง
หอมขนาดเลยวะ
สุกไปนี่
เอ้า จักแหล้วเนาะ มาถามจั่งใดเนาะ มันผู้ถ่ายแหม เป็นผู้ถ่ายซื่อนี่ มันผู้เฮ็ดเดะนี่ สุกไปนี่มันสุกแล้วล่ะ
ที่มึง มันนัวไปนะ
นัวเลิกบ่
นัวเลย
ตอนนี้ก็เสร็จ เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดสตอกุ้งสด
ยังสด
กุ้งนี่ อันนี้สด อันนี้สุก ผัดสตอกุ้งสุกครับ เป็นไง งึกหัวงึกโอเค แสดงว่าผ่าน
ผ่านมาให้จ้ะ
นั่นเห็นบ่ ว่าแล้วว่าขาดบ่ได้เองว่า
ว่าแล้ว
ผ่านนี่จะหันจากจาง มาแม่แม่พะนะ มาเด้อกินข้าวมาเด้อมาเร็ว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 
มาเด้อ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 
นี่ครับ ผัดสตอกุ้งสุกครับ ขนาดสิเฮ็ดเบิดปานสิกินเบิด
ก็สิเฮ็ดไปหาบ่าวบาท
บ่เฮ็ดงานอยู่ เสร็จเรียบร้อยครับเมนูมื้อนี้ครับผัดสตอกับผัดคะน้า นี่อะครับ ไปซั่น
ของอีสานเจอกับของเหมือนใต้
ครับผมตอนนี้ก็ นะครับเสร็จเรียบร้อย นะครับ ผัดคะน้าหมูสดครับ กับผัดสตอกุ้งสด ครับกินกับ
แพนด้าหยุด
มานโอ้ย กดให้
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
หนีไหมหนีไหม ตาตีบๆ
นั่งลงก่อนเบิ่งเบิ่งไม่เสียใส่นั่งลงดู
นั่งลงนี่ดิ
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวค่อยกิน
แค่นั้น เดี๋ยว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 
นอนลง
มึงนึงมากดให้มันก็บ่ย่างมาเด้เดี๋ยวนี้เออนอนหาอยู่นี่ นั่นละ เขียนว่าบักซูโม่มันอยู่จังไดหั่นเออ นอนหา คนกินก่อนได้ไหม โอ้ โหเวลาได้ไหม นี่อะ มาเด้อครับบาทนี้ ชิมก่อนเอาไว้ กินได้บ่นี่กุ้งนี่ มันสิแพ้บ่นี่ แพ้บ่แพ้จังว่ากันนะครับบาทนี้ นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมพริกหน่อย บ่เผ็ดบ่เผ็ดเดี๋ยวปะปะ
โอ้ยเอาไปละ ได้การได้การ บ่เข้มออกมันๆนิดหน่อย บ่เข้มปานใด นะ
คนนี้เราเป็นหนัก
โอ้ เห็นผลเลยว่ะ
เท้าซ้ายเท้าขวา โอ้ย
มาหันหลังไอ้กล้อง <laughs>
เอาไปมามาใจหนาแม่พูดเดียวปิดได้แล้ว ว่า หยุด
ว่าเรา
ครับผม
ธรรมชาติแล้ว
สำหรับ
เดี๋ยว
มื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิปนะครับพามาเฮ็ดสตอนะครับ ของ พี่สอนครับเราส่งมา ส่วนสิมีเวลาได้ถ่ายลงให้เบิ่งครับแม่กินเกือบเบิดแล้วครับ เราไปกินกับตำบักหุ่ง ครับ จังได๋ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทางแฟนเพจอีสานบ้านๆนะครับ ก็ ฝากกดติดตามในเด้อครับอันนี้แพนด้าก็นอนท่าแล้ว ถึกด่า เฮ้ย ลุกมองกล้องกูเนี่ย เร็ว
ตา
<laughs> ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ